สวัสดีครับ ผมนาย Chaiyanut NARASETTITI รหัสนิสิต หก สาม สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก สาม วิชา General Microbiology Laboratory หมู่ เจ็ดหนึ่งสาม วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการหมักไวน์ครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำน้ำผลไม้นะครับ เทลงในภาชนะนะครับ ที่มีความจุ พันสามร้อย มิลลิลิตรนะครับ เราจะเทน้ำผลไม้ไป แปดร้อย มิลลิลิตรนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับน้ำผลไม้ที่ใช้นะครับคือน้ำองุ่นนะครับ จะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะทำการปรับน้ำตาลให้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยการเติมน้ำตาลเพิ่มอีก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ หกสิบสี่ กรัม หรือประมาณ สาม ช้อนโต๊ะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเตรียมยีสต์ครับ โดยนะครับจะเตรียมน้ำนะครับ ร้อย มิลลิลิตรนะครับ ต่อยีสต์หนึ่งซองนะครับ เราจะเทยีสต์นะครับลงไปในน้ำนะครับ และละลายยีสต์นะครับ ให้ผสมรวมกันกับน้ำครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเทยีสต์ที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปในน้ำผลไม้ครับ ทำการวัดค่า พี เอช ครับ หลังจากนั้นนะครับจะทำการปิดฝานะครับ โดยจะเราจะปิดไม่สนิทนะครับ เพื่อป้องกันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นนะครับ ครับ วัตถุประสงค์ของการทดลองนะครับ หนึ่งนะครับ สามารถทำไวน์จากน้ำผลไม้สำเร็จรูปโดยใช้ยีสต์สำเร็จรูปนะครับ สองนะครับ มีทักษะทางวิทยาศาสตร์และการนำเสนอครับ ครับ ผลการทดลองแรกเริ่มนะครับ หลังจากการทำทดลองตามขั้นตอนนะครับ วัดค่า พี เอช นะครับ ได้เท่ากับ สาม ครับ ครับ หลังผ่านไป สาม วันนะครับ สังเกตได้ว่าจะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และฟองขึ้นมานะครับ ครับ กราฟแสดงผลนะครับ การเปลี่ยนแปลงของไวน์นะครับ หลังจากที่ทำการทดลองนะครับ เมื่อผ่านไป เจ็ด วันนะครับ ครับ สำหรับการทดลองนะครับ การหมักไวน์นะครับ น้ำผลไม้ที่ใช้คือน้ำองุ่นนะครับ เติมยีสต์ลงไปนะครับ บ่มทิ้งไว้นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงคือน้ำองุ่นมีความใสนะครับ มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เติมยีสต์ลงไปนะครับ เกิดกลิ่นนะครับ ที่เป็นแอลกอฮอล์มากขึ้น ปริมาณน้ำตาลลดลงครับ แล้วก็เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมานะครับ สรุปผลได้ว่าหลังจากที่เติมยีสต์นะครับ ยีสต์ทำการเปลี่ยนจากเปลี่ยนน้ำตาลนะครับ เป็น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแอลกอฮอล์นะครับ จากกระบวนการหมักหรือ fermentation ครับ ค่า pH จากเดิมนะครับ จาก สี่ นะครับ เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเป็น สาม นะครับ จากกระบวนการหมักของยีสต์ครับ ขอบคุณครับ